ถ้าไม่สร้างบุญสร้างกุศลดับทุกข์ปัญหาเรื่องราวให้ได้เยอะๆจะเอาโอกาส ตรงไหนอย่าว่าแต่ ชาติหน้าเลยชาตินี้ก็ไม่ได้ข้อประพฤติข้อปฏิบัติ นะเราจะต้องทำกันให้จริงๆจังๆจะต้องมีสติสัมปชัญญะความรู้ตัว แม้แต่คุยกัน ก็จะต้องมีสติสัมปชัญญะคุยกันคุยให้ดีคุยให้เพราะคุยมันให้ดีให้เพราะให้สนอกายสนอใจ ไอ้ตอนแรกก็คุยดีอะเพราะดี สนอกายสนอใจดี คุยสักครู่หนึ่งไอ้สักเปลี่ยนอีกแล้ว จากคุยดีสักจะแรงขึ้นเรียกว่าสติสัมปชัญญะ จะขาดสติไม่ได้ ไม่ว่าอะไรมากระทบหูกระทบ ตาจมูกลิ้นกายใจ เราก็จะต้องรู้เท่าทันของกองกิเลส พอได้ยินอะไรไม่ดีมากระทบหูสักอารมณ์ไม่ดีอีกแล้วต้องต้องต้องพิจารณานะข้อคนปฏิบัติเขาให้เห็น ทำในขณะนั้นเรียกว่าสติสัมปชัญญะ เราก็จะต้องแก้แล้วนรกทางหู พอตาไปเห็นอะไรไม่ค่อยจะถูกใจ เอาอีกแล้วนั่นก็ต้องพิจารณาอีก พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าถึงได้สอนว่า เธอทั้งหลาย เธอจงพึงไม่ประมาท เธอจงหมั่นปิดนรก นรกมีหกทาง คือทางหูทางตาทางกายทางใจวาจาใจนั่นแหละพิจารณา ปิดอยันตนะหกนี่พอตาไปเห็นมันก็เผลออีกแล้วหูได้ยินมันก็เผลออีกแล้ว เพราะกายไปสัมผัสหรือหรือสุขสึก แทนที่มันจะรู้สึกขนลุกขนพองแล้วก็ สั่งหอนแม่นนิมิตแม่น แล้วก็ตั้งสติเพียรทำความดีแผ่เมตตาในขณะนั้นเลยโอ้โห นั่นแหละ บุญหล่นทับคนมีศีลมีสมาธิมีปัญญา พอมีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บมัน ดึงสติได้ทันทีทันควันเลยไม่เผลอเลยตอนอาจารย์ใหม่ๆก็เหมือนกัน พอไม่ถูกใจมาโอ้นั้น ไม่อยากเทศขี้เกียจเทศ เทศก็ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ บางทีก็เทศไปบ่นในใจไปเมื่อไหร่จะจบจบเสียทีเมื่อไหร่มันจะไปไปเสียทีนั่นโอ้โห พอเขาไปปุ๊บใจมันโล่งใจโล่งอะไรล่ะ โล่งออกจากบุญจากกุศล บุญนี่หายหมดไม่มี พอจิต กาย ไปรู้สติสัมปชัญญะรู้ตัวอีกทีทุกข์ทั้งนั้น เมื่อกี้ไม่น่าโมโหเลยทีนี้คิดจะแก้ตัวขอให้ทุกท่าน ตั้งจิตตั้งใจทำ ใครจะดีไม่ดีก็ทำหน้าที่สมบูรณ์แบบ ทุกข์สุขมันเป็นของคู่กัน บาปบุญเป็นของคู่กัน มืดสว่างมันเป็นของคู่กัน ดีชั่วมันเป็นของคู่กัน มีสติรู้เท่าทันทุกข์ มันดีอย่างนี้ พอเจอทุกข์ขึ้นมาปุ๊บมันเข้าใจแล้ว ว่าหนทางดับทุกข์จะต้องดับทุกข์ยังไง ก็รู้อยู่ว่า ทุกข์มันทนอยู่ไม่ได้ จริงๆทุกข์มันทนอยู่ไม่ได้ มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป แต่ไอเราเนี่ยไปยึด เออ ยึดตัดไม่ได้ ปลงไม่ได้ วางไม่ได้ มันผูก ใจเจ็บ เดี๋ยวมันไปยึดเอาไว้ นะ จริงๆแล้วก็ ทุกข์เกิดขึ้นมามันก็ดับไป ทุกข์มันทนอยู่ไม่ได้หรอก แต่เราต่างหากล่ะ เข้าไปดับไม่ถึงหนทางดับทุกข์นั่น เราก็เลยไปแบกทุกข์ซะก่อน